ม่วนนี่
พ่อแม่พี่น้องเลย
โดย
เชะเฮะเฮะเฮะเออเฮะ อ่ะซอยน้ำกันเลยแม่ พ่อแม่พี่น้องเย้เอาให้ติ๊บให้ติ๊บให้ติ๊บให้เดนเชอร์เฮานะ
โดยหาติ๊บกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ
ให้ติ๊บให้ติ๊บโดยเนาะยิง
มีรางวัลเนาะ
โอ้ โดยเนาะป้า
เลยลูกหล่ะ
ฉันจะพาไปลงใต้ไปเที่ยว้ทะเล
โอ ทะเลนั่งเรือลง
นั่ง ลงเล
เลกับนะ
ฉันจะรักตาละฉันจะพาไปตกบึกตอนดึก
เชะ ป้า
ทุกวันเลยมานั่งส้มจันทร์ในกันช่องคน
แม่ลูกสาวเฮ็ดอะไร
บุ
โอ้
ย
น้องแดงได้จ้ะ
ว้า กับสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะบ่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยมาพบมาพ้อกับสาวมุกดาวันกันในช่วงค่อยค่ำยามแลงพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือมื้อนี้ทางเฮาก็ได้เข้ามาแสดงความยินดี กับครอบครัวน้องหนูแดงเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะ คือมามื้อนี้ก็โอ้ยเพื่อนน้องเพิ่นก็มุงสังกะสีเรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเฮาก็สิเข้าไปถามความรู้สึกแล้วก็เพิ่นสิมีความรู้สึกแบบใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ คือตอนนี้กับเพื่อนซานลาดแป้เพิ่นก็สำเร็จเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ปะพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันได้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมาก็ถือว่าโอ้ สำเร็จเสร็จสิ้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ้านน้องหนูแดงเพิ่นโอ้ก็ถือว่าใหญ่แล้วก็ คักกว่าเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โอ้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็บ่ธรรมดา บ่ฮู้ว่าจักเพิ่นไปทางใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโอ้โต นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เรือนซานลานแป้นเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าบ่ธรรมดาอ้ามาเบิ่งกับห้องน้ำแล้วล่ะบ่อันนี้ อืม โอ้พ่อแม่พี่น้องอันนี้ก็ถือว่า ฮักพ่อแม่พี่น้องนะปะเดี๋ยวทางสมุทรตะวันสิพาเข้าไปหาทางน้องหนูแดงเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางใดเด้อันนี้ โอ้มาพบมาพ้อ อะสำบายดีสาวบุญตา
แต่วัน
โดยสำบายดี
พี่น้องเนาะแล้วก็มาพบกันที่เก่าพ่อแม่พี่น้อง
อ่า โดย จะได้ลูกละ
เฮ็ดหยังอันสิอาบน้ำบ่
สบายดีเอื้อย
เออนั่นน่ะว่าเออโดยเฮ็ดหยังอะน่ะน้องล่ะ
โดย
อาบน้ำไม่แท้ ถ้าเอ้ยสัมภาษณ์แล้วก่อน
อาบน้ำ
เอออาบก็บ่ได้จังอาบลูกเอ้ย
ก็เอ้าบ่ได้มีผ้าขนหนูบ่
นี่
โอ้
โอ้เพื่อนก็ถือว่าสำเร็จเสร็จสิ้น
น้องสาวข่อยจะไม่เมื่อบ่เนาะ
เนาะ อืมเอาคือยิ้มแท้มื้อนี้อารมณ์ดีแท้เนาะ
โอ้มื้อนี้หาสิมีแนวมาให้แน่มื้อนี้เนาะ
โดย
แต่กาสลองความ สำเร็จเสร็จสิ้นของเฮือนเนาะ
สำเร็จเสร็จสิ้น แม่น
เออ อ่ะน้องละปั่นมังงูกันคนละหน่วย <laughs> โดย
เลย
ของฝากของต้อนติดไม้ติดมือมาเด็กๆน้อยๆพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ เป็นจังได๋ความรู้สึกหลังจากที่บ้านแล้ว ฮะ ดีใจ
โดย
แฮงบ่
ใจแห้ง
แฮงส่ำใด
แห้งจู้
โอ
น้องแดงได้ค่ะ
้ น้องแดงได้ดุ
เย้
โอ้
สารพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮาก็มีความสุขนำเพิ่นแหล้วเนาะ
มา จักสิว่าจังไดเนาะ ปลื้มและก็ตันใจแทนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่า
โอ้ยมื้อนี้เจ้ามาวัดทานเอ้ย
เป็นอะไร
อีหยังน่ะ
เต้น
เต้น
เอ้า
แม่กับลูกพากันเต้นให้เบิ่ง
อ้าวคือบ่เต้นอีก
เอา
มันบ่มีเพลง
บ่มีเพลงผู้นี้ผู้นั้นมีเพลง
โอ้
เอาเพลงมาแต่ไสบัดนี้
โอ้
เพลงโทรศัพท์
เอา โทรศัพท์เด้
อ๋อ
เอาก็เอาเพลงในโทรศัพท์มาเปิดให้ได้บ่สะเต้นให้ได้บ่
ตัวมีสองเครื่อง โดย
ได้
มักเพลงหยังมัก
ได้เนาะ
ได้
เพลงหยังบอกมา
เออเอาเพลงหยังเอาเพลงหยัง
หากแต่บ่มีเพลงได้
มีดนตรีวะ
เออบ่ เดี๋ยวสิเปิดเพลงให้มักเพลงหยังแหละ
เพลงแดนก็ได้เพลงหยังก็ได้
ป้าแด่นบ่ได้แด่นบ่ได้แด่น
เพลงนั่นก็ได้
เด่นบ่ได้เนาะผิด
บ่ได้
เพลงตัง
เบิ่ง
เพิ่นพ่อแม่พี่น้อง
หวาย
เป็นยังไง
น้ำตั้งไว้เนาะโอเคโอเคเดี๋
อ่ะโดยผิดลิขสิทธิ์เพิ่นเนาะ
ยวสั่งทีมงานมา
ข้าวกันเด้อ
เพลงเด่นเพลงเด้อเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวเอาโทรศัพท์มาเปิดให้กันเด้อแป๊บนึงโดย
แป๊บนึงเด้อเฮาเปลี่ยนสิ่งกับแป๊บ
อุ้ย
โอเคน้องละโอเคโอ้
ดี
สบายดี
โดยเนาะซื้อหยังเนาะ
เด็กน้อย
เด็กน้อยยิงแม่เด้
แม่จอน
โดยมื้อนี้สิมาหยังเนาะ
มาเต้น
แม่จอน
มาเต้น
สะดองความ
โอ้เพิ่นเว้าเองบ่
สำเร็จ ของบ้าน
โดย
โอเคจัดไปโคซกเฮา
โดย
สิสลองเนาะเพิ่นสิสลองบ้านเพิ่นได้เนาะเพิ่นบ้านเพิ่นแล้วเพิ่นก็สิ
โดย โดยแบบว่า
บ้านแล้วแล้วก็ห้องน้ำ
ฟ้อนสลอง
แบบบ่ได้ขอเลยเนาะโดยความเต็มใจ
ห้องน้ำ แม่น
สินับให้เด้อหนึ่ง
เออ
สองสาม
สามเย็ดชึบ
เฮ้ย
โอ้
คักได้อีกเนาะ
<laughs>
ม่วนนี่
ให้เปิดขึ้นอีกเพลงอ่ะ
โอ้น้องแดงน้องแดงบ่เคยพ้อหรอกพ้องามเนาะเนาะ
เสียงเพลงนี่ค่อนข้างจะเบาพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ
อืม
เงียบเงียบ
เชอะ
โอ้เงียบเงียบเนาะ
ฮะ ฮะ
ทีมงานหักกับหัวเราะเป็นประกายเงียบกับหัว
ปา อา ชะ อา ตะ
อ่อนแท้นี่
อะยั่วยั่ว ยั่ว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 
หยอกหยอกให้พ่อแม่พี่น้องเลย
คือสิม่วนคักเลยพี่น้องเอ้ยเบิ่ง
อา
ม่วนบ่น้องน้องละ
ม่วน
โอ้
จัดไปค่ะจัดไป
เต็มคาราเบลพ่อแม่พี่น้อง
คือว่าทางแม่เคยเต้นทางลูกก็เคยเต้นเนาะ
อา
เลยแต่ว่าก็ไปได้เนาะ
แต่เพิ่นก็ยังพอไปกันได้
อา
งามอีพ่อแม่พี่น้องเลย
น้องก็ฟ้อนงามเลยพี่น้องเอ้ย
ยั่วยั่ว ยั่วยั่ว
เพลงอีกได้
ยั่วยั่ว
โอ้ หยอก
ชะฮะ โอ้ โอ้คัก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  อา
คักอีหลีอันนี้ ยั่ว โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกะขอโทษขออภัยนะ
ได้เลย
ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะก็คือว่าเพิ่นก็อยากฮอดให้เบิ่งพ่อแม่พี่น้องเลยเพิ่นมีความสุข
โอ้ก็ถือว่าเพิ่นมีความสุขหลายเนาะเพราะว่า สะดองอา
แต่ทางเฮาทีมงานเฮาก็เลยหัวเราะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
ดีใจดีใจเพิ่น
ก็ดีใจน้ำเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเลยโดย
ชะ ฮะ ฮะฮะเออฮะ อ่ะซอยน้ำกันได้ไหม
น้ำมวนดีเนาะ
พ่อแม่พี่น้อง
ม่วนนำเพิ่นพี่น้อง
อ่า
โด
ถ้าสไลด์บ่ค่ากล้องนี่สไลด์ไฟของบ่พอดน้ำน้องหนูแดง
ย มาขอสิแจ้งให้สาระ
โดย
มาเปิดจับของอะไร
มาจะอะไรไหม
เอาแล้วมัน
หยอกน้องหยอกน้องหยอกน้อง
หยอกว่า
หยด
โอ
โอ้เจ้ากล้าเห็นนะ
้ กะขอโทษขออภัยเนาะเพราะว่าเพลงกับแบบว่าเพลงในโทรศัพท์พ่อแม่พี่น้องเนาะ
โด
โดยโอ้ตบมือพ่อแม่พี่น้องเย้
ย
เอาให้ติปให้ติปให้ติปให้แดนเซอร์เฮานะ
โดยหาติ๊บกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ
ให้ติปให้ติปโดยเนาะแบบบ่เห็นบ่อันว่านักร้องอยู่เทิงเวทีเนาะถึกใจเขาก็ยังให้ติปอ่ะ
โดย ต้องมีรางวัลเนาะ
ยิง โอ้
หากแต่ห้าบ่มีเงินก็หาสิเอาขนมได้ให้น้อง
โดยแล้วป้า
แม่
โอเค
กินขนม
เนาะ โดย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เนาะ
อ้า
โดย
เก่งเก่งเก่ง
สาวมุกดาวันเกือบเต้นไปนำเลย
ว่าเฮา สิให้เพิ่นทายก่อนว่าใบหยังเฮาจังสิเป็นรางวัลให้เพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะ
ใบยังนี่
ถ้าเพิ่น
ใบหยังเนาะ
ถ้าเพิ่นตุ้ยถึงจังให้
ไป40 บาท
โอ้ อิ
แม่นบ่แม่นบ่
ใบ 40บ่ซะ
ใบยังน่ะ
โดย
นี่ใบเดียวนี่40บ่ซะ
ใบยังอันนี้
โดย 40 บาทได้
หนูแดงนี่ลูก
เดียวเบิ่งนี่
วันนี้น้องแดงว่า
ใบยังลูก
น้องแดงมาใบยังลูก
ไปยังลูก
สะพาน
20,000
ไป20,000ก็ถูก
โอ้บ่ได้จักคนพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ
อันยัดเข่ากระเป๋าขึ้น
ยัดเข้ากระเป๋าขึ้น
<laughs> ช่วยมาถึงยัง
ก็คือใบ20 บาทเด้อแม่น้องแดงเด้ออะเป็นรางวัลให้เพิ่น
เออ
โอ
พ่อแม่พี่น้องเลย
ไปแลกได้เท่าไหร่
้น้ำจิตน้ำใจพ่อแม่พี่น้องเลย
15,000บ่
อันนี้บ่
10,000 กีบ
10,000
ดูอ่ะน้องแดง
เลย ได้ติปยั่วๆไปเลยเนาะ ขอนใจจากมหาชน
แม่นก็คือ
แล้วน้องแดงเพิ่นนี่ก็แบบเพิ่นค่าบ่ถือแต่เพิ่นก็ยังว่าว่าเช้านี่ก็ยังค่อนข้าง
เด็กดี เลย
โดย
ใกล้เคียงเนาะ
โอ้แสดงว่าแม่น้องแดงนี่เห็นเงินเฮาสองใบก็เป็น40
โดย โอ้
บาทเนาะ
ก็ถึงแล้ว
ค่ะถูกแล้ว
กับอีกอย่างสองคนแน่เนาะ
เลย
แม่น
สองคน
ป้า
โอ้ดีมุกดีใจน้ำเด้อเนาะ
โดยก็ถือว่า
โดย
โอ
มาว่าสิพรอี้ก
พอแล้วเนาะแต่นี่ก็หัวใจส้มุกตะวันตื่นเต้นได้การบอกค่าจับก่อนนี่สิออกไปยาวจักบาท
พอแล วแต่นี่ก็ แม่นเลย
ทั้งแม่น้องแดงเพิ่นก็
แต่นี่ก็กล้องเฮาก็สั่นแล้วเพราะว่าเฮา
เลย
เพิ่นอยากได้ตู้แบบอยาก
อยากพอดน้ำเพิ่น
ฮะ
ได้ไม้นำนี้
อยากได้บ่
อยากได้ตู้พร้อมบ่
อืม
เอามาเฮียงตู้นะ
โดย มาคนมาร้องเพลงมีไม้พร้อม
โอ้ห้องเป็นอยู่บ่
พอเป็นอยู่
อ่ะลองมึงดูสะอาจักบาทลองเบิ่งดูอ่ะ
ห้องเพลงยังเป็นลองด้วยว่าห้อง
ลองเบิ่งจ้ะ
เออ
เป็นน่ะ
ลองเบิ่ง
เอาคันมาห้องได้เดี๋ยวสิซื้อตู้มา
ถ้าห้องได้ ลองชื่อมาให้เลยเนาะ
เออ <coughs> โดย
แม่น
ทั้งตู้ทั้งไม้เลยกับห้องได้
โดย
อ่ะห้องดูอ่ะ
ลองห้องยุเพลงให้ห้องได้เนาะ
เพลง
อ่ะลองเบิ่งลองเบิ่งอ่ะ เป็นบ่
เอาเฮียงกันแน่น้องละเฮียงกัน
ฮะ เออบ่แล้วว่าอันอยากได้ไม้ไปสิบ่ได้เด้เนาะ
เอามาเดี๋ยวสิร้องกับ
ร้องเพลงบ่เป็นเนาะ
อือ
ไผน่ะ
ลอง ลองกับลูก
ร้องกับไผ ร้องกับลูก เจ้าก็สิร้องบ่น้องน่ะ
โดย ต้อง
ร้องเจ้าร้องเป็นบ่
เจ้าสิร้องเพลงหยัง
อ่ะลองมึงดูอ่ะให้ห้องเป็นเอ้าแม่กับลูกเอ้า
แม่กับลูกไผสิห้องเพลงเป็นเอ้า
ลองก่อนมึง
เอ้านี่ก็ให้แม่กับลูกบาดนี้
ให้แดงลองก่อน
บ่เจ้าเลย
ให้ได้ร้องก่อน
เออ
เจ้าและเป็นแม่นำพาลูก
เจ้าอืม
เออ
อืม
ถ้าห้องเพลงบ่เป็นก็ <coughs> คือสิบ่ได้ไมค์กับตู้เนาะเสียสละเลยบ่
สละไปเลยไม้กับตู้
โดย
ได้เลย ถ้าห้องเพลงเป็นก็ถือว่า
อ่า
อยากได้เองเนาะ แม่นบ่
น้ำจำเจ้ามากแตงแรงหักน้องแตงก็มีแสงใจ เจ้าพัดมี40 ปี
10 ปีน้องยังจบ
น้องต้องพบ เจ้าหัวแม่
เอ้า
เอาดิไม่ว่าจบมาเลยจบมาเลย
ทีมงานเรากับหัวพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ
เออเออบ่เป็นหยังอ่ะต่อต่อต่อเออเด้อเด้อเด้อ
เป็นยังอ่ะเลย
ต่อเลยก็ได้
เด้อ
หากพบเป็นสาวคนใหม่ เจ้าคนเจ้างามโต๊ะฟ้าอีกเน่าใจ
เอา
เบิดแล้วบ่บัดนี้
หมดแล้ว
บ่แล้วบ่
น้องแดงได้จ้ะ
น้องแดนเซอร์มานี่
โดย
โอ้น้องแดงได้ลูกเป็นบ่
น้องแดงได้จ้ะ
ฮะ
ห้องเลยลูกน่ะ
ฉันจะพาไปลงใต้ไปเที่ยวทะเล
โอ้ทะเลนั่งเรือลง
ลงเลฉันจะรักเธอรักฉันจะพาไปตกหมึกตอนดึก
เลกับนะ เชะ ปา
ทุกวันเลยมานั่งส้มจันทร์ในกันสองคน
ปา ตบมือสุดท้ายนะพ่อแม่พี่น้องอู
ชมเชยชมเชยชมเชยเก่ง
เก่งเก่งเก่ง
ป้าน้องแดง
ป้าถือว่า
ชมมาเพิ่นอยากได้เนาะ
บ่น่าเชื่อเนาะ
ชมว่าเพิ่นอยากได้ตู้ก็ไม่แม่พี่น้องเอ้ย
แม่น
เจ้าคิดสภาพเห็นมื้อแรกบ่
คิด
มาหาน้องนี่
บ่ปาก
บ่ปากบ่เว้าเซอเลออยู่เนาะ
บ่เว้าพ่อแม่พี่น้องเลยแม่น
รุ่นนี้ก็คือว่าเริ่ม
คือปัจจุบันนี้ฮู้ความเป็นเบิด
พวกความคนเบิดแล้ว
ร่าเริง
ฮู้
ก็
เนาะ
จักเว้าจักจากิริยา
อืม
แม่
ท่าทางมารยาทดี
ดี
ฮู้จักกาลเทศะบัดนี้
แม่
โอ
การพูดการจาคือว่าเข้าคนได้บัดนี้เนาะ
้ แม่น
แม่
ตะกี้มีแต่ลบหน้าลบตาแม่นบ่
โดย โดย
แต่เดี๋ยวนี้ก็เริ่มจ้องกับกล้องแล้วเนาะนางเนาะ
ไปไปมาก็มารยาทก็ดี
โดย
ตะกี้กล้องนะจี้น่ะมีแต่ ก้มหน้าเนาะ
กับแต่ก่อนน้องเพิ่นก็น่าจะทุกข์ใจเนาะ
แม่น
เพราะว่าเฮือนซานลานแป้นก็คือจังพ่อแม่พี่น้องเห็นหั้นแหละเนาะ
โดย
โดย
พอมารุ่นนี้ก็แบบเพื่อนซ่านนั่นแป้นเพิ่นก็ดีขึ้นเพิ่นก็
อืม
มีกำลังใจหรือว่าดีใจเนาะ
ดีใจ
อา
เพิ่นก็ดีใจอยู่บ่น้องล่ะ
เปะ
ดีใจ
อื
อืมนั่นเอง
ม
มาใช้เนาะเต็มรถเต็มลา
ใช่
อยากไปน้ำเพิ่นบ่
ไปเนาะ
บ่ไปได้
บ่ไปบ่
<laughs>
เข้าเรือนแล้วเนาะ
เออมีกำลังจิตกำลังใจแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
โดยก็มีแต่ตั้งหน้าตั้งตาทำความดีต่อไปเด้อบัดนี้ฮักแพงกันทั้งแม่ทั้งลูก
โดย โดย
มีหยังก็ห้ามป้อยห้ามด่ากันเด้อมีหยัง
แบ่ง
โดย
ก็เว้ากันก็
ปันกันกินเนาะมีหยังก็ได้
อ่ะคอยบอกคอยสอนลูกเต้าหนึ่งมาเจ้าเป็นแม่แนวใดมันบ่ดีบ่งามเจ้าก็ให้บอกน้องแดงเพิ่นเด้อ
โดย โดย โดยโดย
อย่าไปให้ไปด่าเด้
บ่ไปหาเอ้ยเอ้ย
เพื่อนน้องแดงได้นี่เด้อ
แต่ถ้าบ่มีน้องแดงก็คือเพิ่นสิบ่
โดยผมไปหาจักเทื่อข้อย
เออ
ได้
ก็แพงคือกัน
ดีแล้วดี
แม่น
เออ มันต้อง
แพงอยู่บ่
ข้อยก็แพงอยู่
มันต้องแนวนั้นได้บ่เพราะว่าแม่
คำแพง
โดย
กับลูก
น่ะเฮ็ดบ่ได้คำแพงลูกสาวเฮ็ดบ่ได้
บุ้
โอ้ยน้องแดงได้จ้ะน้องแดงได้จ้ะ
ย
น้องแดงได้จ้ะ
ว้าวเยอะยกโป้แถม
โอ้ ยบ่ได้ยินเสียงเลยเนาะน้องแดง
ยอดเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ดีมกดีใจนำเพิ่น
ก้อยป้า บ โอ
คือว่าแม่กับลู
เนาะ
้
กเพิ่นนี่ฮักแพงกันแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
ก็คือเพิ่นสิบ่ให้ลูก
โดย
กะบ่อยากให้เป็นแต่ต่อหน้ากล้องลับหลังกล้องก็ให้เจ้าฮักแพงลูกแพงเต้าแบบนี้เด้อ
ให้เต้าแล้วบัดนี้เนาะ
แม่น
เด้อ
โดย
โดยไปบ่สร้างย่างบ่งามก็ให้บอกให้สอนเอาเพราะว่าหนึ่งมาน้องเพิ่นก็ยังหนุ่มยังน้อยเนาะ
โดย
แม่
บางครั้งก็ความรู้ก็จะบ่เท่าถึงการได้เด้อ
แม่น
โดยโดย
มี แต่เจ้าก็เบิ่งลูกเบิ่งเต้า
บอกแนะนำเอาเนาะ
โดย
บัดที่นี่เนาะคือแม่น้องแดงเฮามาเห็นมือแรกเนาะก็คือผู้เฒ่าเนาะจะว่าขออนุญาต
โดย
ขอโทษเด้อแม่น้องแดง
โดย
แล้วก็
ก็มื้อนี้ก็คือเอื้อกับน้องได้
บ่ฮู้เป็นบ่ฮู้เว้าเนาะ
แม่
เว้าก็แบบว่าบ่ค่อยฮู้ความปานใดเนาะ
บ่
แม่น
ก็ถือว่าเปลี่ยนแล้วก็แปลกหูแปลกตาไปหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยโดย
โดย
นับตั้งแต่กิริยาคำเว้าท่าทางก็ถือว่าเปลี่ยนไปหลายเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
แม่น
โดย
ถ้าจะให้
อืม
เบิ่งในหูในตาเฮานี่ก็คือว่าพี่น้องก็ได้บาดนี้เนาะ
โดย
โดย
เพิ่นไปหามาแวะก็อย่าลืมน้ำลืมในเด้อ
โดย
ต้อนรับเพิ่นอย่างดี เพราะว่าได้ซุมื้อนี้ก็ได้ย้อนนำสายบุญเนาะ
โดย
แม่
แม่น
โดย
ช่อง YouTube มาถ่ายทำเนาะ
โดย
โดยก็ถึงว่าบ่เกือบเบิดทุกช่อง แต่ว่าเพิ่นก็มาทุกช่องก็ต้องมีของติดไม้ติดมือให้คือเก่าเนาะ
มี
แม่น
โดย
แม่น
ของฝากของต้อน
โดย
โดย
เนาะ โอ้ย มาถึงเฮือนสิแล้วแต่ว่าถ้าเพิ่นแวะมาเยี่ยมมายาม
ถึกแล้วเอ้ยเอ้ย
โอ้
ถึกแล้ว
โดยเอื้อย
มันบ่ได้ว่าดังเอือกเอ้ยเอ้ยเขาก็แพงอยู่ลูกน่ะเขาบ่ได้ให้อังดอก
โดยโดย
แม่
โดยเอื้อยดีแล้วดีแล้ว
เอาแพงให้ดีก็กอดกันอีกบาทหนึง
ไปแนมคอยไปตอนคอยก็บอกลูกลูกบ่ไปก็ลูกก็อยู่เที่ยงลูกบ่ไปก็บ่ได้ห้ามลูกนะเอ้ยเอ้ย
เอาสร้างความอบอุ่นให้น้องแดงแน่
โดยดีแล้วดีแล้วเอ้ยโดยโดยเนาะ
กอดกันมึงดู
โดยฮักแพงกันไว้โดยแม่กับลูกโอ
เอ้ยแม่กับลูกพ่อแม่พี่น้อง้เอ้ย
ยซาบซึ้งหัวจิตหัวใจเด้พ่อแม่พี่น้อง
เอากอดกัน
แม่นๆ
ซาบซึ้งเนาะเพิ่นก็กอดแม่กับลูกกอดกันแม่พี่น้องเอ้ย
อ๋อโดยโดย
ถือว่าดีใจดีใจเนาะ
ดีแล้วเนาะ
ก็ดีใจนำ
เพิ่นก็ได้เนาะ
ยกตัวอย่างคือจั่งทีมงานเฮามาแม่นบ่เนาะ
โดย
โดย
เห็นน้องเพิ่นแล้วก็ทางแม่เพิ่นยิ้มแย้มแจ่มใสทางเฮาก็ดีมกดีใจเนาะ
ก็ดีดีใจพ่อแม่พี่
แม่น
โดยแต่ว่าเฮามามื้อแต่ก่อนแต่คราวเฮือนเพิ่นตูบน้อยๆหัวเนาะ
น้องเลยเนาะ
แม่น
สีหน้าสีตานี่ก็แบบบ่อยากเว้า
ยังบ่ได้ปรับปรุงอะเนาะ
โศกเศร้าเนาะแบบโศกเศร้าแบบบ่เว้าบ่
ถึงเลยนะ โศกเศร้าเหงาหงอยคือจั่งว่ามีความทุกข์ในใจเนาะ
จาหยังเลย
โดย
<laughs> ถือว่าบัดนี้หาปลดปล่อยบ่ได้บ่บัดนี้
โดย
โล่งแล้วเนาะ
ปลดปล่อยความทุกข์ออกเลยเนาะนะ
โดย
บัดนี้เจ็บท้องก็บ่ย้านเด้อเนาะ <laughs>
ห้องน้ำห้องในคือว่าอยู่ข้างบ้านข้างเรือนนี่เนาะ
เจ็บท้องนี่ก็บ่ต้องจ้าชอบขี่ปรับรถ
โดย โอ้
เลย
ยโดย
โดยโดย
ต้องว่าเขาไปซิ่งซองว่าสิไผสิเว้าไปอันนั้นเนาะเอ้ย
เข้าไปทำธุระส่วนตัว
เออแนวนั้นเหรอ
เวลาส่วนตัวไปก่อน
โดย
อ๋อ
เพิ่นก็ยังบ่ฮู้เนาะ
บาดาส่วนตัวก่อน
แม่
โดย
บ่เป็นหยังต้องขอโทษขออภัยเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ถ้าเฮาเว้าเรื่องนี้แล้วมันสิน่าเกลียดเนาะแม่น้องแดงเนาะ
โดย
ถ้าเจ้าสิไปเข้าห้องน้ำห้องน้าเจ้าก็โอ๊ยไปทำธุระส่วนตัวกันเด้อเจ้าก็ว่า
เข้าห้องน้ำก่อน
โดย
ซี่เนาะ
เด้อ
ก็บ่เป็นหยังเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าทางแม่เพิ่นก็
ยังบ่เคย
กันยังบ่เคยแล้วก็เพิ่นเป็นคนตรงแน่เนาะก็อย่าถือสากัน
แม่น
อย่าให้
ศึกษาเพิ่นเนาะ
พ่อแม่พี่น้องก็เรื่องธรรมชาติเนาะคำว่าคำจาแบบนี้เนาะ
ถือสาเพิ่น โดย
แม่
โดย
ตอนนี้ก็อยากถามความรู้สึกน้องแดงเนาะไม่ว่าเพื่อนซ่านแล้วได้อะไรนี่นะทำทีมงานเขามาเยี่ยมมายามก็ให้ต้อนรับนบมือไหว้เพิ่นคือเก่าแล้วล่ะเด้อ
โดย
โดยก็มีแต่บ่ปะบ่ถิ่มเนาะเฮาก็สิเข้าไปเยี่ยมมายามเพิ่นคือเก่าเนาะ
โดย โดย
<laughs> โดย
ทางน้องเพิ่นก็
อืม
แบบสิบ่ลืมบุญคุณเนาะล่ะเนาะทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นมาช่วยเหลือเนี่ยเนาะ
โดย
อ่ะขอขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่เพิ่นที่ว่าช่วยเจ้ามาเนาะก็บ่แม่นทางเฮาดอกแต่ว่าเฮาก็
โดย
ผู้ใหญ่ใจดีว่าซั่นซะเนาะ
คันสิว่าแล้วก็อยากให้เพิ่นขอบุญขอบคุณ
แม่น
ฝากไว้แต่ละช่องแต่ละช่องพอได้
ไป ไปกันเด้อแต่ตัวก่อน
เด้ออาส่วนตัวเพิ่นว่า
เอาไปทางใดน่ะ จังใดก็อยากให้น้องแดงก็ได้เนาะเอ้า
อ่ะน้องแดงก็ได้
แม่น
ฝากขอบบุญขอบคุณทางป้าทางลุงที่เพิ่นสร้างเฮือนสร้าง
เนาะล่ะ
สร้างเรือนสร้างบ้านให้เจ้าลูกล่ะ
ซานให้เจ้าลูกๆแนวใดมันดีเจ้าก็เว้าไป
ขอมุกขอบใจเด้อขอให้เพิ่นร่ำให้รวยเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อสาธุ
ปอ เบิ่งสะบัวอายเลยสะบัวเจ้า
อายแล้วเนาะ
น้องอวยพรเก่งได้เลยนี่เริ่ม
แม่น
โดยโดย
เก่งขึ้นแล้ว
แต่ก่อนนี้เว้าบ่เป็นเลยเด้
บ่
มีแต่ว่าขอบใจเด้อเนาะ
แม่น
โด
แม่
แล้วก็คือหยุดแต่ขอบใจเด้อหั่นเลยก็คือซุมื้อนี้ก็คือว่า
โดย
เนาะก็คือ
มีคำต่อเนื่องไปเรื่อยๆเนาะ
ต่อเนื่องก็พัฒนาขึ้นไปอีก เนาะน้องเพิ่นก็อวยพรเก่งเว้าเก่งให้พี่น้องเลย
แม่น
โดย
อืม อ่ะสั่นกะทางเอื้อยกะสิได้
ทางเฮาก็สิได้ขอตัว
โดยขอตัว
กลับก่อนเนาะ
กลับก่อนพ่อแม่พี่น้องเนาะ
กลับก่อนค่ำแล้วเนาะน้องเนาะ
โดย
ให้น้องเพิ่นกะพักผ่อนเพราะว่ามื้อนี้ก็คือสิมีหลายๆผู้หลายๆคนเข้ามาหาน้องเพิ่นเนาะ
หลายคนบ่นางหลายมื้อนี้
หลายบ่น้องละ
หลาย
โอ
โอ้
้
ไปก็มายินดีน้ำเพิ่นเนาะ
โดยอะ
โดย
ไปก็มายินดีเพิ่นนั่นแหละเนาะ
สำบายดีน้องละ
เออสบายดีเด้
โดยสบายดีเด้อนางเด้
โดย
อ
อยู่ดีมีแฮงเบิดทุกคนเด้
<laughs> จ้าขอบใจจ้า
อ
เด้อเมื่อเด้อน้องแดงเด้อ
<laughs> โด ย อ่ะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเฮาก็สิให้ทางน้องเพิ่นพักผ่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ถือว่าคือจังทุกคนพ่อแม่พี่น้องเห็นเนาะน้องเพิ่นนี่ก็ค่อนข้างว่าน่าชื่นตาบานหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็โอ้ดีมุกดีใจนำน้องเพิ่นเนาะนับตั้งแต่เป็นห้องน้ำห้องในก็ สำเร็จเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็พร้อมที่ฉลองอ่ะมื้อเดียวกับเพื่อนเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย อ่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเฮาสิมาให้เบิ่งมุม ทางหน้าบ้านเนาะก็ถือว่าโอ้งามแล้วก็น่าอยู่แล้วก็เป็นแบบว่าอยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางเฮาก็ดีมุกดีใจนำน้องเพิ่นหลายๆเด้อเนาะที่มีผู้หลักผู้ใหญ่ที่ยื่นมือเข้ามาซอยน้องเพิ่นจนสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วก็จนมีทุกอ่ะมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยอ่ะทางเฮาก็สิได้ขอตัวอำลาพาจากพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนเด้อถ้าว่าผิดพลาดหม้องใดทางเฮาก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนโดยท้ายนี้สมุกตะวันก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสำบายดีสำบายดี